สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะทุกท่าน JK โน มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับที่ดินนะคะ แปลงนี้เป็นที่ดินปลูกสวนนะคะ ไม่มีบ้านนะคะ มีแต่สวนค่ะ สวนผลไม้นะคะ หลากหลายชนิดเลยค่ะทุกท่าน บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ทำเลดีค่ะ เป็นพื้นที่ส่วนตัวเลยทีเดียวนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ มีเนื้อที่ 3 งาน 72 ตารางวาค่ะ เจ้าของต้องการขายในราคา หกแสน บาทเท่านั้นนะคะ อยู่ที่บ้านดอนไม้ลาย ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ ห่างเส้นหนองปลาหมอไผ่สามเกาะประมาณ สาม กิโลเมตรนะคะ ห่างจากสถานที่ราชการที่สำคัญค่ะ เช่น โรงพัก อบต.และสถานีอนามัยประมาณ สาม กิโลเมตรนะคะ เหมาะสำหรับการทำบ้านสวน ทำเกษตร ทำบ้านพักต่างอากาศก็ได้นะคะ จะอยู่อาศัยประจำก็ดีนะคะ บรรยากาศดีๆค่ะ เป็นอยู่สไตล์แบบภาษาบ้านสวนร่มรื่นนะคะ เดินทางสะดวกสบายค่ะ ดินดีน้ำดีนะคะ มีคลองน้ำขนาดข้างที่ดินด้วยนะคะ ขนาบข้างเลยค่ะทุกท่าน น้ำอุดมสมบูรณ์แน่นอนนะคะ ท่านใดสนใจสวนแปลงนี้นะคะ สามงาน เจ็ดสิบสอง ตารางวา หกแสน บาท จังหวัดราชบุรี ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมสถานที่จริง ท่านสามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายโดยตรง หรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ท่านก็สามารถทักเข้าไปได้เช่นกันนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปนี้เลยค่ะ JK โน เพียงแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ ส่วนรายละเอียดและช่องทางการติดต่อผู้ขายโดยตรงเราใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ วันนี้ JK โน ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ